สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สวนสิริมงคลอินทผลัมจังหวัดชัยนาท ตอนนี้ ผลงานของต้น อายุ สี่ ปีนะครับต้นนี้เอาไว้ สี่สิบ สี่สิบ กว่าจันนะครับ ยังไม่ครบ สาม เดือนนะฮะ สองเดือนกว่า